สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนจ้ามื้อนี้ฝนพากินข้าวเช้าจ้ะได้ข้าวหมูกรอบหนักอยู่จ้ะข้าวเต็มจานแล้วก็มีน้ำมะพร้าวนะจ๊ะ มันว่ากินน้ำมะพร้าวเยอะมีประโยชน์ว่าซั่นจัดจักหน่อยมื้อนี้แก้วหนึ่ง น้ำจิ้มหมูกรอบจ้ะ ฝนซื้อมาจากร้านนะ <laughs> ซื้อมาอีกแล้วฝนบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวเลยจ้ะ แล้วมีข้าวมัน นะขออนุญาตกินข้าวนำฝน ต้องราดนะจ๊ะนะ ราดน้ำจิ้มสองอย่าง เป็นเคียงๆเนาะเดี๋ยวฝนจัดโต๊ะใหม่กัน <laughs> ฝนกินบ่ถนัด แซ่บจ้ะย้ายหม้องใหม่แล้วถนัดละฝนราดอยู่นี่เลยนะ มีพริกสดจ้ะ กินพริกสดแล้วมันจั่งสิตื่น น้ำซุปมันร้อนจ้ะ พริกหน่วยนี่เผ็ดแฮง มันแก่จ้ะ ใครรักกันนะ ต้นหอม เดี๋ยวฝนขอกินข้าวแป๊บหนึ่งแล้วจ้ะเดี๋ยวฝนพา ย่างไปเล่นร้าน <laughs> เพิ่นเก็บภาพมาฝาก มันหอม ต้านไข้หวัดได้ กินรส ฝนมักราดน้ำจิ้มแบบหลายๆจ้ะ ชุ่มๆ ถ้าเกิดว่าฝนกินจานเดียวนะ แบบเป็นห่อเดียวเนี่ย ราดน้ำจิ้มไปเลย ชุ่มฉ่ำ มาเลยจ้ะ พ่อแม่จ้ะ อ้ายเอื้อย พี่ป้าน้าอาจ้ะ ลูกๆ หลานๆ เพื่อนๆ มาเลยจ้ะ กินกันจะอิ่มเลยจ้ะ มันก็เอิ้น พริกเผ็ด พริกเผ็ดสุดหน่วย ฝนบ่ค่อยได้มาหานะจ๊ะ เดี๋ยวพยายามมา ยำลูกโดด เดี๋ยวสุดท้าย ช่วงเช้าฝนจะได้อยู่บ้านคนเดียวเลยจ้ะ พี่ปูบ่อยู่ ลูกไปเฮ็ดงานแล้ว ฝนเข้าบ่าย 2 กว่า งานบ่าย 3 มาแต่ว่าทางไปแต่บ่าย 2 กว่า เผ็ด <laughs> แต่พี่ปูที่อยู่ห้องเดียวกัน เพิ่นไปแต่เช้า 9 โมง อันนี้ก็ 8 โมงจ้ะ งานเข้า 9 โมง ฝนเผ็ด <laughs> น้ำมะพร้าวสดชื่นจ้ะ แก้เผ็ดบักพริกหน่วย เดี๋ยวฝนพาไปเบื้องร้านนะจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปจ้ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ฝน ขอบคุณที่ คอมเมนต์เข้ามานะจ๊ะฝนยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยเดี๋ยวก็ได้ตอบว่าจ้ะฝนสั่งแบตมาแบตกำลังมาแล้ว สิถึงแล้วล่ะวันสองวันนี้นะคะเพิ่นหยุดปีใหม่จ้ะเพิ่นก็เลยส่งช้า หมายถึงแบตอย่างที่แบตคอมโน้ตบุ๊กนะจ๊ะแบตฝนมันเสื่อม มันใส่หลายปีแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะไปละค่ะเดี๋ยวฝนพาไปเบื้องร้านเลยจ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มองเฮ็ดงานจ้ะผู้ใดถามว่าฝนเฮ็ดงานอย่างไรจ้ะร้านอาหาร บ๊ายบายหน่อยแล้ว <laughs> มีเพื่อนร่วมงานจ้ะ พี่หนึ่ง น่ารัก แล้วก็มีพี่ฟ้า พี่น้องนะจ๊ะ พี่ฟ้าเป็น บาร์เทนเดอร์ ฝั่งไหน